สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยนะครับผมมาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่แฮร์รี่เคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับ สามารถคว้าถ้วยแรกนะครับให้กับชีวิตตัวเองได้นะครับผมก็คือถ้วยบุนเดสลีกานั่นเองนะครับผมล่าสุดนะครับเคนนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยตื่นเต้นนะครับตอนนี้แล้วก็โฟกัสนะครับไปที่การแข่งขันสโมสรโลกนะครับที่จัดขึ้นในรูปแบบใหม่นะครับที่จะทำการแข่งขันนะครับระหว่างช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับผมก็ แฮร์รี่เคนนะครับเขารู้สึกว่า มันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับในการที่ได้ไปเล่นนะครับ ฟุตบอลนะครับถ้วยใหม่ใบนี้นะครับรูปแบบใหม่ใบนี้นะครับผมเพราะว่าได้เจอกับทีมที่หลากหลายด้วยนะครับแล้วก็ บวกกับตัวเขาเองเนี่ยกับทีมบาเยิร์นเนี่ยพอมันได้แชมป์อะไรมาเนี่ยมันมีความกระหายอยู่นะครับแล้วก็ตั้งเป้านะครับเอาจริงเอาจังนะครับที่จะคว้าถ้วยสโมสรโลกนี้มานะครับประดับนะฮะ บารมีตัวเองด้วยแล้วก็สโมสรด้วยนะครับผมก็อย่างที่เรารู้กันนะครับนักเตะนะครับแล้วก็รวมถึงสโมสรเนี่ยค่อนข้างจริงจังแล้วนะครับกับการที่จะคว้าถ้วยนี้ได้เนี่ยก็คงขับเคี่ยวกันสนุกครับผมยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับว่าสโมสร การแข่งขันสโมสรโลกแห่งครั้งนี้นะฮะมันจะตื่นตาตื่นใจแค่ไหนนะครับผม โอเคครับมากันต่อเลยนะที่ข่าวต่อไปนะครับผมข่าวนี้ก็หลายๆคนจับตามองนะสำหรับวิกเตอร์ยูเคเรสนะฮะกองหน้าของ Sporting Lisbon นะที่ฤดูกาลนี้นะ โหดมากๆยิงกระจายเลยนะฮะเรียกว่าเป็นรองดาวซันโวสูงสุดนะครับของทุกๆลีกนะครับผมโยเคเรสเนี่ยเดิมทีนะครับครั้งแรกเลยนะครับเขามีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมฮะเพราะว่านายเก่าของเขาอโมริมเนี่ยย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแต่หลังจากที่แมนยูผลงานย่ำแย่มากในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็หมดสิทธิ์ไปเล่นถ้วยยุโรปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมก็มีอาร์เซนอลนะครับที่ มีข่าวนะครับว่าจะเอาให้ได้เหมือนกันนะสำหรับโยเคเรสนะครับและล่าสุดครับอาร์เซนอลยื่นไปแล้วนะครับ70 ล้านปอนด์นะครับเพื่อซื้อโยเคเรสนะครับราคานี้ต้องบอกก่อนว่า ผมว่าสมเหตุสมผลนะเดิมทีเนี่ยมีข่าวว่าโยเคเรสเนี่ยค่าตัวจะสูงปี๊ดนะครับไปถึง100 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับการที่อาร์เซนอลยื่น70 ล้านเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่า หนึ่งเลยนะครับอาร์เซนอลนะครับมีแรงจูงใจต่อนักเตะแน่นอนนะครับเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์เต็มตัวนะฮะทุกๆการและเชื่อว่าฤดูกาลหน้าก็ลุ้นแชมป์เต็มตัวอีกนะครับผมด้วยศักยภาพของทีมนะครับแล้วก็นักเตะภายในทีมรวมถึงโค้ชด้วยนะครับฝีไม้ลายมือนะทุกอย่างค่อนข้างกำลังลงตัวแล้วครับลองอย่างเดียวก็แค่ลองแชมป์นะครับ <laughs> นะครับผมทีนี้เนี่ยอาร์เซนอลต้องการตัวจบสกอร์ที่ดีนะครับแล้วก็หวังว่าจะโคโยเคเลสเนี่ยจะมานะครับก็ผมก็เชื่อว่าถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับโยเคเลสน่าจะเลือกอาร์เซนอลเนี่ยแหละนะครับผมมันเป็นทีมที่ต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเหนือกว่า ทีมอื่นนะที่ติดต่อเขาเข้ามาณตอนนี้นะสำหรับผมนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะมีลุ้นนะครับที่จะได้ตัวไปอย่างเป็นทางการนะอาจจะมีการ ต่อรองกันอีกนิดหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าดันไม่ถึง100หรอกนะครับสำหรับ โยเคเรสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามกันให้ดีเลยครับผมว่าเร็วๆนี้ครับอาจจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับโยเคเรสอาร์เซนอลครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปขอวนกลับไปที่เชลซีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม ต้องพูดถึงหน่อยนะสำหรับ ลิสเจมส์นะครับเขาได้ออกมาพูดถึงนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้นะครับฟิตเปรี้ยเลยนะครับผมแล้วก็กระสันนะครับพร้อมมากๆนะฮะที่จะลงเล่นนะครับนัดชิงนะกับเรอัลเบติสนะครับเพราะว่าทีมของเขาเนี่ยนะครับรวมถึงนักเตะทุกคนเนี่ยคาดหวังนะที่จะถือถ้วยนะครับ ใบนี้ได้นะมันคือการการันตีการประสบความสำเร็จต่อฤดูกาลแล้วก็เป็น นักเตะหลายๆคนนะครับต้องบอกก่อนว่าเชลซีมีย้ายเข้ามาใหม่เยอะนะครับหลายๆคนคาดหวังจะถือถ้วยนะครับเป็นแชมป์แรกให้กับตัวเองกับเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่ามุ่งมั่นมากๆนะครับที่จะเล่นนัดนี้กันนะครับผมเพื่อคว้าชัยชนะและถือถ้วยนะครับแล้วก็ลิเจมยังบอกอีกนะครับว่าทีมของเขาเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ feel good นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับทำสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับแล้วช่วงหลังๆเชลซีนี่แพ้ยากมากนะครับต้องบอกก่อนนะครับสามารถโค่นทีมใหญ่ๆได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ลงตัวแบบสุดๆไปเลยนะครับผม ลิเจมนะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆเขาเป็นตัวหลักของทีมนะแต่เขาเกิดอาการบาดเจ็บนะครับในช่วงต้นฤดูกาลแรกลงเล่นได้เพียงแค่4นัดนะครับผมแต่สุดท้ายนะช่วงท้ายฤดูกาลก็กลับมาช่วยทีมไม่ทันนะครับแล้วการมาของลิเจมต้องบอกเลยมันทำให้เชลซีเนี่ยนะครับแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมเขาก็เป็นหัวใจหลักคนหนึ่งนะฮะในทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจครับว่านัดชิงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับ เชลซีนะฮะก็หลายๆคนคงตั้งเป้ารอดูกันอยู่นะครับแล้วก็ตัว เชลซีเนี่ยอย่างที่บอกครับมันมีความกระสันกันหลายคนนะครับที่ย้ายเข้ามานะครับว่ายังไม่ได้คว้าแชมป์ร่วมกับทีมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีผมเชื่อว่านักเตะวิ่งกันคอขาดเลยนะครับผมก็น่าสนใจครับก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าสุดท้ายนั้นนี้ผลลงเอยจะเป็นอย่างไรครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมขอพูดถึงแอสตันวิลล่าหน่อยดีกว่านะครับล่าสุดนะครับเขาคว้าตัวนะครับกองหน้านะครับดาวรุ่งนะครับวัย18 ปีของเฟเยนูร์ดนะครับเลสมอนนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกกันตรงๆว่าแอสตันวิลล่านะครับอาจจะ ไม่ได้ซื้อแรดฟอร์ดนะฮะอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพราะว่า เรียกว่าน่าเสียดายนะพลาดนะครับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโดยนัดสุดท้าย <laughs> 2นัดสุดท้ายแอสตันวิลล่านะโอ้โห ก็หลายๆคนตอนแรกเดิมทีต้องเชื่อกันนะครับว่าค่อนข้างมีความหวังสูงนะที่จะได้เล่นถ้วยใหญ่ใบนี้นะครับและการได้เล่นถ้วยนี้เนี่ยมันทำให้เตรียมได้เลยนะฮะในการซื้อขาดนักเตะ ระดับ ท็อปๆหลายๆคนรวมถึงซื้อเข้ามาใหม่ด้วยแต่พอมันพลาดไปนะครับมันก็ทำให้ สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากขึ้นนะครับผมก็ไปดึงเลดมอนมานะครับเป็นดาวรุ่งนะครับคือทีมวิลล่าเนี่ยมองเลดมอนว่าเป็น อนาคตนะครับนักเตะรายนี้นะคือน้องก็ยังอายุ18นะครับเข้ามาถึงอาจจะไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้ามาแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทกับทีมโดยทันทีขนาดนั้นนะครับต้องบอกกันตรงๆนะครับมันเป็นเรียกว่าเอานักเตะพรสวรรค์เนี่ยมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารีบตั้งเป้าหรือกดดันน้องเขาเกินไปนะครับเดิมทีเนี่ยนะฮะ เลดมอนเองนะฮะเล่นกับเฟยนูร์ดก็ยังมีโอกาสลงได้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นตัวหลักของเฟยนูร์ดนะก็ยังถือว่า เป็นดาวรุ่งนะที่เพิ่งเริ่มได้รับโอกาสนะครับแต่ฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่จะดูดีนะครับแล้วก็วิลล่าเองต้องบอกก่อนเลยนะผม ชอบที่เขา คัดสรรนักเตะเข้ามาสู่ทีมอ่ะเห็นไหมเขาเรียกใครเข้ามาแต่คนเนี่ยค่อนข้างที่จะกลับมาเล่นได้ดีทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าสายตาค่อนข้างขาดอยู่นะครับก็เด็กคนนี้น่าจะมีดีครับไม่งั้นไม่น่าจะดึงเข้ามาแบบนี้นะครับหลายๆคนผมก็เชื่อว่ายังคงไม่เห็นฟอร์มหรอกนะครับอาจจะเพิ่งได้ยินชื่อด้วยซ้ำนะครับแต่นะผมเชื่อว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ นักเตะรายนี้นะถ้าเป็นวิลล่าดึงไปนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจของเราด้วย Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ